สวัสดีครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวใหญ่นะครับเป็นข่าวการเสียชีวิตของนายแพทย์ท่านหนึ่งนายแพทย์ถาปกรณ์ทองเกื้อนะครับเกิดที่เหตุการณ์เกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์จริงๆก็เป็นการเสียชีวิตที่ต้องถือว่าขณะปฏิบัติหน้าที่เพราะว่าเป็นคุณหมอที่ในเวลาซึ่งเสียชีวิตไปนั้นก็ยังมีความเป็นห่วงคนไข้อยู่นะครับทางพยาบาลผู้ช่วยว่าคนไข้เป็นยังไงบ้างเกิดความสะเทือนใจในสังคมอย่างกว้างขวางเพราะว่าไม่ว่าใครก็ตามจะเป็นข้าราชการจะเป็นหมอจะเป็นอาชีพอื่นๆจะเป็นผู้ใช้แรงงานจะเป็นใครก็ตามที่หากแม้ในวินาทีที่เสียชีวิตยังนึกถึงคนอื่นสังคมยกย่องเสมอกรณีคุณหมอซึ่งในสื่อเรียกกันว่าหมอบอลเกิดการตั้งคำถามว่าเหตุผลที่หมอบอลเสียชีวิตเนี่ยเป็นเพราะว่าสังคมไทยใช้งานหมอหนักเกินไปหรือเปล่า มีการตั้งคำถามต่อไปว่ามันเกิดระบบซึ่งไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นในการจ้างหมอหรือเปล่าหรือบางคนก็บอกไปขนาดนี้นะครับว่าเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นไหมถ้าไม่มีโครงการอย่าง30 บาทรักษาทุกโรคอาจจะไม่เกิดเหตุการณ์เสียชีวิตของหมอบอลขึ้นได้เดี๋ยวเราจะคุยกับนายแพทย์กิตติภูมิจุฑาสมิทนะครับท่านเป็นแพทย์ดีเด่นชนบทได้รางวัลจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชเป็นรางวัลซึ่งก่อตั้งตั้งแต่ปี 2516 เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับเพื่อนหมอและนักศึกษาที่จะไปปฏิบัติงานในชนบทเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลภูสิงห์ที่ศรีสะเกษทำงานในชนบทมานานสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ตกลงคุณหมอที่ทำงานในชนบทเนี่ยทำงาน หนักมากจริงๆอย่างที่เขาพูดกันไหมครับบางคนบอกว่าทำงานอาทิตย์ละ70 ชั่วโมงบางคนบอกว่าทำงานไม่มีวันหยุดต่อเนื่องกันเลย 3-4 วัน
จริงครับ จริงครับเป็นแต่ว่าระดับความหนักก็จะต่างกันไปนะฮะ
ครับ
ไม่ได้แปลว่าจะหนักทุกที่หรือว่าหนักทุกวันนะครับนะอาจจะเป็นบางวันที่มีคนไข้เยอะหรือมีคนไข้หนักเยอะ เราก็จะต้องทำงานหนักเป็นพิเศษนะครับ
หมอทำงานหนักขนาดนี้มันเป็นเพราะอะไรเป็นอย่างที่เขาบอกหรือเปล่าว่าโครงการ30 บาทเนี่ยทำให้คนไทยมาหาหมอเยอะจนหมอต้องทำงานหนัก
ไม่น่าจะถูกต้องเท่าไหร่ครับโอเคถามว่ามีส่วนไหมที่ว่าคนมาใช้บริการเยอะนะครับนะฮะก็ใช่อยู่นะครับส่วนหนึ่งเป็นเพราะเราให้เป็นสิทธิ์ของผู้ป่วยที่จะมาใช้บริการนะครับ แต่ปัญหาหลักๆจริงๆไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับปัญหาหลักๆจริงๆจะอยู่ที่ การที่ มีแพทย์ในชนบทน้อยเกินไปมากกว่า
ในโรงพยาบาลของคุณหมอมีหมอทั้งหมดกี่คนครับตอนนี้
ตอนนี้มี4คนครับ
เราต้องรับภาระดูแลประชาชนในพื้นที่ต่อวันเนี่ยประมาณกี่คนครับ
เฉพาะผู้ป่วยนอกนะครับก็จะอยู่ประมาณ200กว่าเกือบ300คนนะ
ต่อวัน
ต่อวันครับ
ถือว่าเยอะใช่ไหมครับ
ถือว่าเยอะอยู่ครับนะฮะแต่ก็จะมีบางที่ที่หนักกว่านี้แล้วก็มีแพทย์น้อยกว่านี้นะครับ
แล้วจะแก้ปัญหาที่หมอในชนบทต้องรับภาระคนไข้คนป่วยเยอะขนาดนี้ได้ยังไงครับ
เอ่อ สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือกระทรวงสาธารณสุขต้องหาแนวทางในการ กระจายแพทย์มาสู่ชนบทให้มากขึ้นให้เพียงพอต่อจำนวนประชากรที่เยอะขึ้น
ครับ
ครับผมเป็นความรับผิดชอบโดยตรงเลยครับของกระทรวงสาธารณสุขซึ่ง ในฐานะที่ผมทำงานในชนบทมานานเนี่ยผมบอกเลยว่ากระทรวงสาธารณสุขยังใส่ใจกับปัญหานี้น้อยเกินไปนะฮะ
เป็นเพราะอะไรที่กระทรวงไม่ค่อยใส่ใจกับปัญหานี้ครับในเมื่อมันส่งผลกระทบกับทั้งตัวหมอที่ทำงานกับกระทรวงเองและส่งผลกระทบกับประชาชนที่ได้รับการรักษาพยาบาลโดยตรง
ส่วนหนึ่งก็คือกระทรวงเนี่ยเป็นลักษณะของระบบราชการนะฮะซึ่งเขาอยู่ในส่วนกลางนะครับโอกาสจะสัมผัสการเคยทำงานในชนบทอะไรเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับนะฮะ
ใน
ก็เลยทำให้มองไม่เห็นปัญหาตรงนี้
แสดงว่าการที่กระทรวงส่วนใหญ่เป็นหมอที่ทำงานส่วนกลางก็เป็นปัญหาในการแก้ปัญหาให้กับหมอที่ทำงานในชนบทและประชาชนที่อยู่ในชนบทด้วยเหมือนกัน
ครับผมก็มีส่วนฮะคืออย่างนี้ฮะ แนวทางของกระทรวงที่ผ่านมานะครับนะฮะก็จะมองโรงพยาบาลชุมชนคือโรงพยาบาลที่อยู่ในชนบทเนี่ยเป็นเหมือนทางผ่านของแพทย์คือเรียนจบมาใช้ทุน3ปี
อืม ครับ
ใช้ทุน3ปีแล้วก็ไปเรียนต่อในเมืองนะครับ แล้วก็ทำงานต่อในเมืองเพราะฉะนั้นอย่างโรงพยาบาลชุมชนเนี่ยก็จะได้แพทย์ที่มีประสบการณ์น้อยมานะครับนะฮะก็จะเป็นปี1ปี2ใช้ทุนปี1ใช้ทุนปี2ใช้ทุนปี3แล้วก็จากไปใช้ทุนปี1ปี2ปี3แล้วก็จากไปนะครับเข้าไปอยู่ในเมือง
ครับ ครับ อืม
คือภาพที่กระทรวงมองโรงพยาบาลชุมชนก็คือ เป็นแค่ทางผ่าน
อืม
จัดแพทย์มาลงในช่วง3ปีนั้นให้ได้ก็พอแล้วอะไรแบบนี้นะครับ
ครับ แสดงว่ากรณีคุณหมอบอลซึ่งเป็นหมอที่อยู่โรงพยาบาลที่ลำปลายมาศเนี่ยก็เป็นผลของการที่หมอในโรงพยาบาลชุมชนมีน้อยเกินไป
ครับผมเมื่อเทียบกับคนไข้ครับผม
แล้วเฉพาะหน้าเนี่ยภายใต้โจทย์ใหญ่ที่กระทรวงซึ่งส่วนใหญ่เป็นหมอจากส่วนกลางยังไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้เนี่ยมันมีแนวทางจะผ่อนหนักเป็นเบาในเรื่องนี้ยังไงได้บ้างไหมครับ
มีได้หลายทางนะครับนะฮะเช่นกรณี แหมตอนนี้มันก็ไม่ทันแล้วไงฮะ
ครับ
ตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วก็คือการใช้แพทย์ใช้ทุนปีหนึ่งเนี่ยนะฮะปกติแพทย์ใช้ทุนปีหนึ่งเนี่ยจะอยู่โรงพยาบาลใหญ่ก็คือโรงพยาบาลในเมืองเนี่ยนะครับ
ครับ
จะเป็นสัดส่วนปีหนึ่ง จะอยู่ประมาณ9เดือนแล้วก็มาอยู่โรงพยาบาลชุมชน3เดือน
อืม
ครับผมปีหนึ่ง
อืม
แต่ว่าแนวทางเนี้ยปรากฏว่าแพทยสภาเนี่ยเสนอว่าควรจะอยู่ในโรงพยาบาลในเมืองไป12เดือนเลย
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าโรงพยาบาลชุมชนจะขาดช่วง
ครับ
ของแพทย์ใช้ทุนปีหนึ่งที่จะมาอยู่เนี่ย ไปอย่างน้อยๆ3 เดือน3 เดือนต่อปีรวมไปแล้วก็คืออาจจะไม่ได้เลยนะครับแต่อันนี้โอเคครับก็ทางจังหวัดแต่ละจังหวัดก็กำลังหาทางแก้ไขอยู่นะครับเช่นเจรจาต่อรองว่าขอเป็น3
ครับ
เดือนต่อ9 เดือนเหมือนเดิมได้หรือเปล่านะฮะ
ครับ
ครับผม
การเสียชีวิตของหมอครับ
เดี๋ยวนะฮะเพิ่มอีกนิดนึงส่วนหนึ่งที่แพทย์อยู่ในโรงพยาบาลชุมชนไม่ได้เนี่ย
ครับ
ที่ต้องยอมรับจริงๆข้อหนึ่งก็คือค่าตอบแทนเนี่ยน้อยเกินไปเช่น
อืม
การอยู่เวรเนี่ยซึ่งค่อนข้างหนักรับคนไข้เยอะนะครับนะฮะแต่ค่าอัตราการอยู่เวรเนี่ยจะค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับโรงพยาบาลเอกชน
ครับ อืม
นะครับ พอเหนื่อยแล้วก็บางทีก็มีเรื่องกระทบกระทั่งกับญาติผู้ป่วยบ้างกับผู้ป่วยบ้างกับชุมชนบ้าง ก็เลยน้อยใจลาออกไปก็มีนะครับนะฮะ
อืม
ซึ่งถ้าค่าตอบแทนเนี่ยมันสมเหตุสมผล
ซึ่ง ครับ
สมน้ำสมเนื้อเนี่ยนะครับปัญหาพวกนี้ก็น่าจะลดลงได้
ตอนนี้ค่าเข้าเวรของหมอที่อยู่ในชนบทหรือโรงพยาบาลชุมชน เท่าไหร่ครับ
จะอยู่ประมาณแล้วแต่นะฮะแล้วแต่ความหนักความอะไรแต่โดยเฉลี่ยจะอยู่ประมาณเวรละ
ครับ
1,000 ไม่เกิน 1,000 บาท
อืม ซึ่งถ้าไปอยู่เอกชนจะดีกว่านี้
ครับผม โอ้โหดีกว่านี้เยอะเลยครับ นะฮะ
เหตุการณ์อย่างหมอบอลที่ทำงานจนเสียชีวิตนี่เป็นเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นเยอะหรือว่านานๆมีทีในกลุ่มหมอที่ทำงานในชนบทด้วยกัน
อันนี้ต้องบอกอย่างนี้ฮะว่านานๆเกิดทีนะครับนานๆเกิดทีแล้วส่วนหนึ่งที่เกิดเนี่ยเป็นเพราะจิตใจอุทิศตนของคุณหมอบอลด้วยนะครับ
ครับ ครับ
คือคุณหมอบอลเนี่ยประเมินว่าตัวเองยังไหวนะครับนะฮะแล้วก็ดูแลผู้ป่วยจนกระทั่งแกเข้า ICU แกก็ยังเป็นห่วงผู้ป่วย ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องของจิตใจของแกโดยเฉพาะเลยฮะซึ่งผมนับถือในจิตใจของแกมากนะครับ
ครับ ครับโอเคครับขอบคุณคุณหมอมากนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ นั่นคือมุมมองจากนายแพทย์กิตติภูมิจุฑาสมิทนะครับแพทย์ดีเด่นชนบทปี 2552 ปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลภูสิงห์ที่ศรีสะเกษปัญหาของสังคมไทยช่วยคนอย่างหมอบอลทำยังไงคงจะต้องเป็นเรื่องที่กระทรวงให้ความสำคัญกับการกระจายแพทย์ไปอยู่ชนบทให้มากขึ้นเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะคุยกันเรื่องนี้ต่อเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่จริงๆหลังจากนี้จะทำยังไงกันต่อให้หมอไปอยู่ในชนบทคุยกันช่วงหน้าครับ ห่างไกลแล้วก็เป็นเรื่องขาดแคลนจริงๆและนั่นดูเหมือนน่าจะเป็นต้นตอของการเสียชีวิตของหมอบอลมากกว่าจะเป็นเรื่องอื่นอย่างที่หมอบางกลุ่มพยายามจะอธิบายกันเรื่องนี้เป็นประเด็นสำคัญยังไงเป็นประเด็นสำคัญเพราะว่าณเวลานี้มีมุมมองต่อการเสียชีวิตของหมอบอลและการเสียชีวิตของคุณหมอผู้หญิงอีกท่านหนึ่งซึ่งติดโรคจากการรักษาผู้ป่วยในวงการหมอเองหรือแม้กระทั่งในวงการสังคมเองการแสดงความเห็นในโซเชียลมีเดียเองไปสองทาง ทางที่หนึ่งคือบอกว่ามันเป็นเรื่องที่กระทรวงต้องรับผิดชอบเป็นเรื่องที่กระทรวงต้องตอบให้ได้ว่าทำไมหมอในชนบทต้องทำงานหนักนั่นคือแนวทางแบบที่หนึ่งที่พูดกันส่วนแนวทางแบบที่สองเนี่ยเป็นเรื่องที่หมอบางกลุ่มโดยเฉพาะหมอซึ่งเป็นระดับอาจารย์ในคณะแพทยศาสตร์ใหญ่ๆตัวอย่างเช่นหมอที่เป็นอาจารย์บางท่านที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาหรือผู้บริหารกระทรวงพยายามจะชี้แจงแบบนี้ว่ามันไม่ใช่ปัญหาของกระทรวงกระทรวงไม่ได้ทำอะไรผิดกระทรวงไม่เคยใช้งานหมอหนักหมอทำงานหนักเองเพราะอยากได้ค่าเวรเองหรือแม้กระทั่งอาจารย์ที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาบางท่านบอกแบบนี้ว่าหมอป่วยตายหมอทำงานหนักจนตายหมอติดเชื้อจนตายเพราะมันมีโครงการ30 บาท30 บาททำคนไทยมาหาหมอหมอเลยทำงานหนักเมื่อหมอต้องทำงานหนักหมอเลยตายอธิบาย2แบบ2แนวทางแนวทางแรกบอกว่ากระทรวงผิดกระทรวงต้องรับผิดชอบเพราะกระทรวงไม่ดูแลหมอไปผู้ใต้บังคับบัญชาให้ดีส่วนแนวทางที่2คือกระทรวงทำอะไรดีไปหมดผิดที่30 บาทลองดูกันทั้งหมดว่าตกลงเรื่องนี้มันเป็นมาเป็นไปยังไงนะครับณเวลานี้กลุ่มที่พยายามจะอธิบายว่าการเสียชีวิตของหมอบอลหรือคุณหมอผู้หญิงอีกท่านหนึ่งที่ติดปอดติดเชื้อจนตายเนี่ย เป็นเรื่องของ30 บาทคนที่พูดเรื่องนี้มากที่สุดเลยเนี่ยคือศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุฑาท่านเป็นอาจารย์ที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจริงๆเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องโรคพิษสุนัขบ้าของประเทศไทยคนหนึ่งนะครับเป็นเด็กเซนคาเบียนเป็นรุ่นพี่โรงเรียนผมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องโกรธกันนะครับคุณหมอท่านนี้พูดไว้เยอะเลยนะครับในเรื่องการเสียชีวิตของหมอบอลถือว่าเป็นคนหนึ่งที่พยายามพูดเรื่องหมอบอลผ่านสื่อเยอะมากเป็นคนคนหนึ่งที่พยายามเผยแพร่เรื่องหมอบอลผ่านสื่อผ่านโซเชียลมีเดียให้นักข่าวรู้แล้วเผยแพร่ไปเผยแพร่มาเนี่ยไหลประเด็นไหลไปเป็นเรื่อง30 บาทเป็นต้นตอนะครับท่านเคยพูดไว้แบบนี้ว่าปัญหาของประเทศไทยตอนนี้คือคนรักษามีคนไข้มากมายทำให้ร่างกายการตัดสินใจของคนรักษาซึ่งก็หมายถึงหมอนี่อ่อนแอไปด้วยสถานที่โรงพยาบาลก็ไม่ได้ตั้งใจรองรับคนป่วยขนาดนี้ทำไปทำมาก็มีปัญหาทั้งคนป่วยคนรักษาระบบ30 บาททำให้คนไข้หน้าใหม่เกิดขึ้นมหาศาลรุนแรงหลั่งไหลเข้าโรงพยาบาลเพราะเราป้องกันไม่ได้คนเริ่มป่วยเข้าไม่ถึงการรักษาคนในตำบลไปหาโรงพยาบาลยากคนรักษาก็อิดโรยเป็นความเห็นคล้ายๆกันกับที่เริ่มมีการขยับในหมู่ข้าราชการสาธารณสุขบางกลุ่มนะครับที่จะใช้เรื่องหมอบอลมารวมตัวกันบอกว่าจะช่วยหมอคนอื่นที่ตายเจ็บขณะทำงานได้อย่างไรนะครับขณะที่ตัวหมอกิติภูมิจุฑาสมิทผู้อำนวยการโรงพยาบาลภูสิงห์บอกแล้วว่าเคสการเสียชีวิตขณะทำงานมีไม่เยอะกลุ่มนี้พยายามจะรวมตัวกัน23 พฤษภาน่าติดตามว่าจะพูดเรื่องอะไรบ้างจะลากไปเรื่องล้ม30 บาทหรือเปล่าทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยเรื่องของหมอบอลเป็นเพียงส่วนยอดของภูเขาน้ำแข็งที่ประเทศไทยมีปัญหาในการผลิตหมอและกระจายหมอไปสู่ในชนบทมาเป็นเวลานาน ไม่น่าเชื่อนะครับว่าตัวเลขของกระทรวงสาธารณสุขหรือตัวเลขขององค์กรอนามัยโลกจะบอกแบบนี้ว่าประเทศไทยเทียบกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคเดียวกันมีบุคลากรทางการแพทย์ต่อประชากร 10,000 คนในอาเซียน เกือบจะต่ำที่สุด ในอาเซียนด้วยกันเนี่ยนะครับประเทศไทยมีบุคลากรด้านการแพทย์ต่อประชากร 10,000 คนอยู่ที่ 3.9 อยู่เป็นอันดับที่ 4 จากท้ายที่ต่ำกว่าไทยคือลาวซึ่งอยู่ที่ 1.8 ถัดมาเป็นอินโดนีเซีย 2.0 ถัดมาเป็นกัมพูชา 2.3 ไทยมีแพทย์ต่อประชากร 10,000 คน ดีกว่าลาวดีกว่ากัมพูชาดีกว่าอินโดนีเซียแต่แย่กว่าสิงคโปร์ซึ่งมีแพทย์อยู่ที่ 19.2 ต่อประชากร 10,000 คนนะครับบุคลากรทางการแพทย์ต่อประชากร 10,000 คนเวียดนามมีบุคลากรทางการแพทย์ต่อประชากร 10,000 คนอยู่ที่ 11.6 มาเลเซียมีบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขอยู่ที่ประมาณ 12% เพราะฉะนั้นปัญหาใหญ่ของประเทศไทยคืออะไรนะครับปัญหาใหญ่ของประเทศไทยคือโดยพื้นฐานคือมีปริมาณหมอต่ำมากเมื่อเทียบกับพวกอาเซียนด้วยกันเราดีกว่าแค่ลาวเราดีกว่าแค่กัมพูชาเราดีกว่าแค่อินโดนีเซียแต่เราต่ำกว่าแม้กระทั่งกับเมียนมาซึ่งเป็นประเทศที่ในแง่เศรษฐกิจที่ผ่านมาถือว่าเติบโตล่าช้ากว่าไทยเยอะนี่คงเป็นคำถามเรื่องประสิทธิภาพในการผลิตพยาบาลผลิตหมอของกระทรวงสาธารณสุขไทยหรือแม้กระทั่งคณะแพทยศาสตร์ต่างๆนานาว่าท่านทำงานกันอย่างไรเมื่อมีการผลิตแพทย์ออกมาน้อยปัญหาที่เกิดขึ้นข้อที่2ที่ตามมาคือแพทย์ที่ผลิตมากระจุกตัวไม่ยอมไปทำงานเพื่อประชาชนในเขตชนบททั้งที่การเรียนแพทยศาสตร์ทุกคนทราบดีว่าคนเรียนหมอจ่ายค่าเรียนค่าหน่วยกิตต่ำกว่าความเป็นจริงเหตุผลที่จ่ายต่ำกว่าเพราะว่าประชาชนเป็นคนจ่ายส่วนอื่นจากภาษีให้เฉพาะกรุงเทพจังหวัดเดียวนะครับท่านผู้ชมมีหมอมากกว่าแทบทุกภาคของประเทศรวมกันกรุงเทพมีหมอทั้งสิ้น 7,885 คนขณะที่จังหวัดภาคอื่นๆของประเทศไทยนะครับประเทศไทยมีหมอทั้งสิ้น 35,565 คนหมอส่วนใหญ่อยู่ที่ภาคเหนือ 8,191 คนแต่นั่นคือทั้งภาคส่วนกรุงเทพมาเป็นอันดับ2จังหวัดเดียวมีหมอมากกว่าภาคอีสานมีหมอมากกว่าภาคกลางมีหมอมากกว่าภาคใต้กรุงเทพมีหมอ 7,885 อีสานทั้งภาคคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้อยู่ที่อีสานแต่อีสานมีหมอแค่ 6,248 ภาคกลางมีหมออยู่ที่ 4,740 ภาคใต้มีหมออยู่ที่ 3,501 เพราะฉะนั้นการกระจุกตัวของหมอมีปัญหาจริงๆหมออยู่แต่กรุงเทพอยู่แต่กรุงเทพแปลว่าอะไรแปลว่าหมอที่ไปชนบทงานหนักแน่นอนเพราะว่าคนชนบทเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศคนอีสานเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศแต่หมอกลับอยู่แต่ที่กรุงเทพนี่คือปัญหาที่กระทรวงต้องแก้ไขแต่กระทรวงล้มเหลวเรื่องที่3ที่กระทรวงล้มเหลวคืออะไรเรื่องการกระจุกตัวของหมอในประเทศไทยนะครับหมอในสังกัดหน่วยงานรัฐหมอในสังกัดโรงพยาบาลสาธารณสุขมีอยู่ 3-4 กลุ่มใหญ่ๆนะครับมีหมอที่เป็นหมอรพช.คือโรงพยาบาลชุมชนนั่นคือหมอกลุ่มที่1กลุ่มที่2คือหมอ ในโรงพยาบาลระดับอำเภอหมอรพท.ซึ่งมีเตียงประมาณ 120-500 นั่นคือหมอกลุ่มที่ 2 และกลุ่มที่ 3 คือหมอที่อยู่ในโรงพยาบาลศูนย์ที่เรียกว่าโรงพยาบาลระดับอำเภอใหญ่ๆหรือจังหวัดใหญ่ๆที่มีเตียงประมาณ500เตียงขึ้นไปเป็นกลุ่มที่ 3 แต่ไล่ไปไล่มามันเป็นแบบนี้ครับว่าหมอที่อยู่ในโรงพยาบาลชุมชนซึ่งเป็นโรงพยาบาลส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยนะครับกับมีหมออยู่ในโรงพยาบาลดังกล่าวเนี่ยแค่ 19.3% ของหมอในประเทศไทยทั้งหมดโรงพยาบาลชุมชนในประเทศไทยมีประมาณ723แห่งเป็นโรงพยาบาลอำเภอเป็นโรงพยาบาลตำบลเป็นโรงพยาบาลหมู่บ้าน723โรงพยาบาลทั่วประเทศมีหมออยู่แค่ 19% ขณะที่หมอใหญ่ๆหมอจำนวนมากนะครับอีกกลุ่มหนึ่งไปอยู่ที่โรงพยาบาลระดับภูมิภาคที่มีเตียงมากกว่า500เตียงซึ่งทั้งประเทศมีแค่33แห่งแต่500เตียง33แห่งนี้มีหมออยู่ทั้งสิ้นเกือบ 15% เป็นสัดส่วนซึ่งน่าตกใจหมอส่วนใหญ่ไม่อยู่ในชุมชนไม่ได้อยู่ในไม่ได้อยู่ในตำบลไม่อยู่ในบ้านนี่คือปัญหาของประเทศไทยหมอผลิตได้น้อยเกินไปหมออยู่ในกรุงเทพมากเกินไปและในหมอที่อยู่ในชนบทหมอไม่ยอมอยู่ในชุมชนจึงเป็นเหตุให้หมออย่างหมอบอลหมอดีๆอย่างหมอบอลหมอดีๆอย่างหมอกิติภูมิเมื่ออยู่ในชุมชนต้องเจอภาระงานหนักต้นตอตรงนี้เป็นเรื่องที่กระทรวงต้องแก้ไขไม่ใช่เป็นเรื่องที่อาจารย์คณะแพทย์บางคนใช้กรณีหมอบอลหมอที่ตั้งใจทำเพื่อประชาชนไปเพื่อล้ม30 บาทซึ่งเป็นการทำลายโอกาสในการเข้าถึงสาธารณสุขของประชาชนเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะคุยกันอีกเรื่องนึงนะครับคนมีลูกตั้งใจฟังให้ดีรัฐบาลมีแนวคิดใหม่อยากให้ท่านปั๊มลูกเพื่อชาติแล้วจะให้ท่านใช้โควต้าลูกหักภาษีได้ 60,000 บาทเรื่องนี้เป็นยังไงคุยกันช่วงหน้าครับ เรื่อยๆนะครับเราเป็นสังคมที่ผู้สูงอายุมีมากขึ้นขณะที่ประชากรวัยทำงานกำลังจะมีน้อยลงและจะเป็นปัญหาเพราะว่าคนทุกวันนี้ไม่ยอมมีลูกแปลว่าต่อไปในอนาคตคนวัยทำงานไม่มีนำมาสู่ปัญหาว่าแล้วคนสูงอายุอีก 20-30 ปีทำงานไม่ได้ใครจะผลิตรายได้ใครจะสร้างเศรษฐกิจของประเทศเลี้ยงดูผู้เขาเพราะฉะนั้นประเด็นของประเทศไทยที่พูดกันมากขึ้นเรื่อยๆคือแนวคิดเรื่องปั๊มลูกเพื่อชาติในช่วงต้นปีที่ผ่านมาก็มีโครงการแบบนี้เรียกว่าโครงการสาวแก้มแดงกรมอนามัยจะแจกวิตามินให้กับประชาชนให้กับผู้หญิงเพื่อจะได้มีลูกแล้วร่างกายแข็งแรงล่าสุดมีเรื่องใหม่ออกมานะครับคุณวิสุทธิ์ศรีสุพรรณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าตอนนี้กระทรวงการคลังกำลังพิจารณาแนวทางให้แรงจูงใจเพื่อสนับสนุนให้ประชาชนมีลูกมากขึ้นแล้วก็บอกต่อว่าสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกำลังศึกษาหามาตรการต่างๆเช่นมาตรการด้านภาษี ตัวรัฐมนตรีเองยังไม่ได้พูดตรงๆว่าจะทำเรื่องนี้ยังไงแต่รายงานข่าวของประชาชาติบอกแบบนี้นะครับว่ารัฐบาลหรือกระทรวงการคลังกำลังมีแนวคิดกระตุ้นให้คนมีลูกใช้ภาษีเป็นแรงจูงใจเช่นหากเพิ่มค่าลดหย่อนการมีบุตรคนที่2เป็น 60,000 บาทจากปัจจุบันให้เพียง 30,000 บาทจะเป็นแรงจูงใจให้คนมีลูกได้หรือไม่ นั่นเป็นประเด็นที่มีการเผยแพร่กันว่าหากเพิ่มแรงจูงใจให้คนมีลูกโดยเพิ่มเงิน 60,000 บาทจะทำให้คนมีลูกได้หรือเปล่าประเด็นนี้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่หน่วยงานราชการอาจจะแก้ปัญหาขาดแคลนคนวัยทำงานในอนาคตสังคมสูงวัยไม่ตรงจุดคล้ายๆกับเรื่องสาวแก้มแดงตอนต้นปีตัวเลขของสังคมไทยที่มีสังคมสูงวัยมากขึ้นเรื่อยเป็นปรากฏการณ์ที่เป็นปัญหาเร่งด่วนจริงนะครับเพราะว่าเรากำลังเป็นประเทศที่จะไม่มีประชากรในวัยทำงานแล้วก็มีความกังวลว่าประเทศไทยเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคเดียวกันไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์มาเลเซียอินเดียอินโดนีเซียอะไรต่างๆนานาไทยเหมือนจะมีปัญหาเรื่องขาดแคลนคนวัยทำงานจนอาจจะกระทบกับเศรษฐกิจมากที่สุดประเทศไทยในตัวเลขนี้นะครับของ Bloomberg เนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในประเทศอย่างกลุ่มเกาหลีใต้ฮ่องกงจีนและญี่ปุ่นที่มีปัญหาขาดประชากรวัยทำงานจนมีแนวโน้มที่จะส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจ การขาดแคลนวัยทำงานจนมีผลกระทบกับเศรษฐกิจเนี่ยแปลว่าเราไม่มีคนทำงานคนทำงานมีทั้งผู้ใช้แรงงานมีทั้งพนักงานบริษัทต่างๆมีทั้งพนักงานที่จะต้องใช้แรงงานสมองหรือแรงงานด้านกายภาพเราขาดแคลนแรงงานกลุ่มนี้หมด ตรงนี้เป็นปัญหาทางเศรษฐกิจที่ต้องแก้ปัญหาแต่ว่าในโจทย์ใหญ่ภาพใหญ่ตรงนี้สิ่งที่รัฐบาลคิดกลับกลายเป็นคนละเรื่องไม่ได้ตอบโจทย์นี้คือการขาดแคลนกำลังแรงงานทุกกลุ่มทุกระดับไม่ได้ตอบโจทย์นี้เลยแต่กลับไปคิดเรื่องนโยบายที่ให้ความสำคัญกับการลดภาษีคนมีรายได้สูงเป็นพิเศษการลดภาษีสำหรับคนมีลูกในระดับ 60,000 บาทต้องถือว่าเป็นวงเงินที่ค่อนข้างเยอะและเป็นวงเงินที่นำมาสู่คำถามว่าหรือรัฐบาลกำลังเข้าใจว่าการเพิ่มประชากรเพื่อตอบสนองการขาดกำลังแรงงานและการขาดแคลนของสังคมสูงวัย มันเป็นแค่เรื่องของการกระตุ้นให้คนรวยมีลูกมากขึ้นประเทศนี้ขาดแคลนลูกของคนรวยอย่างเดียวหรือเปล่าหรือจริงๆที่ประเทศนี้ขาดคือลูกของประชาชนทุกกลุ่มซึ่งจะต้องเติบโตและได้โอกาสทางการศึกษาที่ดีเพื่อเป็นกำลังแรงงานที่มีคุณภาพของประเทศในอนาคตตรงนี้มีคำวิพากษ์วิจารณ์แตกต่างกันมากมายและมีมุมมองที่แตกต่างกันนะครับนักวิชาการจำนวนมากที่ศึกษาเรื่องนี้บอกว่าเหตุผลที่คนไทยไม่อยากมีลูกเนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องเดียวแต่เป็นเพราะปัจจัยสำคัญกว่านั้นก็คือว่าเขามองไม่เห็นว่าสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่มีอนาคตสำหรับคนมีลูกบางคนบอกแบบนี้ว่าในสังคมที่คนพร้อมจะมีลูกอยากจะมีลูกเนี่ยมันจะต้องมีการเปลี่ยนโครงสร้างสังคมเอื้ออำนวยให้คนมีลูกมากขึ้นไม่ใช่แค่ให้เงินสำหรับหักภาษีแต่ว่าจะต้องปฏิรูปตั้งแต่เรื่องของการเปิดโอกาสให้ผู้หญิงลาคลอดได้มากขึ้นเปิดโอกาสให้ผู้ชายเนี่ยมีสิทธิที่จะเมื่อภรรยามีลูกเนี่ยจะไปช่วยภรรยาดูแลบุตรได้ยังไงเพราะทุกวันนี้ครอบครัวในเขตเมืองจำนวนมากเป็นครอบครัวเดี่ยวเมื่อเป็นครอบครัวเดี่ยวแล้วหากมีลูกขึ้นมาใครจะเลี้ยงลูกพ่อแม่ในชนบทไม่ได้เลี้ยงลูกแบบเมื่อก่อนต่อไปอีกแล้วพ่อแม่ที่เป็นคนเมืองต้องเลี้ยงลูกมากขึ้นหากไม่ให้ผู้หญิงมีสิทธิลาคลอดใครจะเลี้ยงลูกหากไม่ให้ผู้ชายมีสิทธิที่จะลาภรรยาไปช่วยเลี้ยงลูกแล้วใครจะเลี้ยงลูกมีโจทย์แบบนี้อีกเยอะแยะมากมายให้ต้องคิดกันเรื่องของโอกาสทางการศึกษาเรื่องของการเข้าถึงโรงเรียนที่คุณภาพดีคุณภาพสูงเป็นเรื่องที่หลายคนตั้งคำถามว่า ตกลงการกระตุ้นให้คนมีบุตรมันมีปัญหาแค่เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องการหักภาษีอย่างเดียวหรือว่ามันมีเรื่องอื่นที่รัฐบาลต้องคิดในเวลานี้หลายประเทศเขาคิดเรื่องแบบนี้เป็นแพ็กเกจเพราะว่าหลายประเทศมีปัญหาการขาดแคลนประชากรคล้ายๆกันมีปัญหาเรื่องสังคมสูงวัยคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่รัฐบาลจะต้องออกนโยบายให้ดีกว่านี้ไม่ใช่แก้แค่เรื่องเอาเงินไปหักภาษีได้มากขึ้น 30,000 เป็น 60,000 บาทนั่นเป็นการตอบโจทย์ของคนมีเงินแต่สำหรับคนส่วนใหญ่ประเทศนี้ที่ไม่มีเงินโอกาสที่จะไม่มีลูกมันมาจากหลายเรื่องความรู้สึกว่ามีลูกมีค่าใช้จ่ายมากขึ้น ค่านมค่าผ้าอ้อมค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลต่างๆมีรายละเอียดจำนวนมากที่ประเทศไทยจะต้องทำกันแล้วเป็นแบบที่ประเทศอื่นทำไปแล้วสิงคโปร์ทำไปแล้วไม่ใช่แค่เรื่องของเงินแต่เป็นเรื่องของการขยายโอกาสทางการศึกษาการเปิดโอกาสให้คนมี แรงจูงใจในการเข้าเรียนในโรงเรียนดีๆมากขึ้นทั้งหมดนี้เป็นเรื่องซึ่งนโยบายของรัฐบาลยังไม่ได้แก้เหตุผลที่ยังไม่ได้แก้อาจจะเป็นเพราะว่ามีความเข้าใจผิดๆว่าการขาดแคลนกำลังแรงงานเป็นแค่การขาดแคลนกำลังแรงงานที่เรียกว่าแรงงานคุณภาพแรงงานที่มีเงินมีทองแรงงานที่เป็นลูกหลานคนชั้นกลางหรือคนรวยเพื่อจะเป็นคนระดับนำของประเทศแต่สิ่งที่ประเทศนี้ขาดคือคนทุกกลุ่มจำเป็นจะต้องมีนโยบายกระตุ้นให้คนมีลูกซึ่งให้ความสำคัญกับสวัสดิการสังคมทั้งระบบทั้งแพ็กเกจไม่ใช่ให้แค่ลดภาษี 60,000 บาทซึ่งเป็นการตอบสนองคนรวยกลุ่มเดียวติดตาม Overview ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับเวลา 1 ทุ่มตรงทางช่อง Voice TV 21 แล้วเราออกอากาศ Facebook Live พร้อมๆกันด้วยนะครับทางเพจ Voice TV 21 ทางวันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับสวัสดีครับ